เลือกวันได้ดีจริงๆ
โอ๊ยขอโทษค่ะ
ขอโทษนะครับ ไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ โอ๊ย
ผมว่าคุณไปหลบฝนในนั้นก่อนดีกว่านะครับ มีนัดเหรอครับ ผมเห็นคุณดูรีบๆ
มีธุระสำคัญนะคะ ฮัลโหลพี่กุล พี่กุล ทำอะไรเหรอคะ
ผมเห็นคุณดูรีบๆน่าจะมีธุระสำคัญนะครับ เอาเป็นว่าคุณกางผ้าใบนี้ไปที่ตึกก่อนแล้วขากลับผมจะเป็นคนเอาผ้าใบนี้มาคืนเขาเองครับ
ถ้างั้นไปด้วยกันนะคะ
ครับ ผมว่าคุณใส่รองเท้าผมไปดีกว่านะครับ รองเท้าคุณนะส้นมันหักเดี๋ยวคุณฝืนเดินต่อไปมีหวังได้ล้มขาพลิกแน่ๆเลย คุณใส่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวถึงตึกแล้วคุณค่อยถอดคืนผม
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ งั้นคุณรีบไปดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันนะสำคัญนะ
ค่ะ
คือถ้าคุณไม่มีรองเท้าสำรอง คุณใส่รองเท้าผมไปก่อนก็ได้นะครับ ผมว่าคุณใส่แบบนี้ก็ ดูดีไปอีกแบบหนึ่ง
นี่คุณไม่ได้พูดให้กำลังใจฉันเพราะว่ากลัวฉันจะอายใช่ไหม
ผมพูดจริงๆครับ คุณใส่รองเท้าแบบนี้ก็ดูเข้ากับคุณดีนะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากเลยนะคะฉันมีรองเท้าเปลี่ยนอยู่ที่ห้องทำงาน
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ ทำอะไรเหรอคะ
อ๋อผมจะถอดรองเท้าให้คุณไงครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันจัดการเองได้
ไม่เป็นไรครับคือรองเท้าผมสกปรกนะครับ เดี๋ยวผมถอดให้นะ
คุณค่ะ
ทำอะไรกันอะ
คุณการ
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินพ้นด้วยไม้จะได้มา
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ราวกับพลิกได้อย่างนั้น
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ